เป็นความน่ารักผสมกับความ weird ค่ะ หรือว่าความแปลกนะคะ คือคำจำกัดความที่นักร้องนักแสดงกอล์ฟ พิชญะเล่าถึง starseed.x ค่ะ Art Toy Collection แรกที่เจ้าตัวตั้งใจปลุกปั้นทำเองทุกขั้นตอนค่ะ ตั้งแต่การออกแบบควบคุมการผลิตชิ้นงาน หรือแม้กระทั่งกราฟิกบนจอที่เปิดในนิทรรศการอันนี้ก็ทำเองด้วยนะคะด้วยความชอบเรื่องมนุษย์ต่างดาวค่ะเลยนำมาเป็นแรงบันดาลใจ สร้างสรรค์เจ้าเอเลี่ยนสุดน่ารัก ผสมความเท่แบบไซไฟที่ตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วถึง 3 สี กว่าจะออกมาเป็นชิ้นงานที่กระแสตอบรับดีค่ะ เจ้าตัวก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวงการนี้มาอยู่หลายปีนะคะ ศึกษาสะสมผลงานของศิลปินคนอื่นอยู่ตลอด แม้มีผลงานเป็นของตัวเองก็ได้เติมเต็มฝันในชีวิตละค่ะ มาถึงวันนี้ก็ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ เจ้าตัวชอบที่จะสะสมของเล่นอยู่แล้วค่ะ ไม่ต่างกับศิลปินอีกหลายคนในวงการนี้นะคะ ก็เลือกทำตามความฝันวัยเด็ก ออกแบบอาร์ตทอยที่สื่อถึงตัวตนค่ะ อย่างเช่นแอนดี้วรกัน ศิลปินไทยที่ดังไกลถึงต่างประเทศนะคะ ในนามมิสเตอร์ครีมเคยฝากผลงานร่วมกับหลายแบรนด์ดังมาแล้วค่ะ แล้วก็มีอาร์ตทอยวางขายในต่างประเทศอีกด้วยซึ่งเจ้าตัวชอบการ์ตูนแนว monster ยุค 80 ค่ะ แถมรักในการวาดการ์ตูนเป็นชีวิตจิตใจ จึงสร้างสรรค์ออกมาเป็นคอลเลกชัน Corgi World โลกของ monster ที่มีหลากหลายคาแรคเตอร์ให้แฟนๆ ได้ติดตามกันนะคะ ตอนนี้ค่ะตลาดอาร์ตทอยกำลังโตสุดๆ ค่ะ มีทั้งศิลปินหน้าใหม่หน้าเก่าเข้ามาประชันฝีมือ แต่ศิลปินไทยเองก็มีมุมมองที่แตกต่างนะคะ พยายามสร้างสรรค์ผลงานให้สะดุดแล้วค่ะ แต่งเติมคาแรคเตอร์ให้มีความซับซ้อนทางอารมณ์มากกว่าความน่ารักสดใสเพียงอย่างเดียว และมองว่าตลาดอาร์ตทอยในบ้านเรายังต่อยอดได้อีกไกลค่ะ
แต่ก่อนอาจจะมีแค่เราหรือคนที่ niche มากๆในการชอบสะสมของเล่นแต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็น mass มากขึ้น รู้สึกว่าเขาแบบ เขาสนุกเราก็สนุกในการสร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นยุคที่ดี ให้กับศิลปินในช่วงยุคนี้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงาน art หรือจะเป็นงาน art toy หรืองาน art อะไรก็ตามเหมือนคนในยุคนี้ให้ค่างานศิลปะมากขึ้นนะครับจริงๆบ้านเรามีศิลปินที่มีศักยภาพสูงมากอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสหรือไม่ได้มีเงินทุน ในการ support อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้ารัฐบาลเหมือนกับว่า support จริง ๆ จัง ๆ ในเรื่องนี้เราก็อาจจะเป็นประเทศไทยที่เวลาคนนึกถึงว่าอุ้ยประเทศไทยมีงาน art ที่แบบดังมากๆอะไรเงี้ยคือให้มี perception ของคนจากต่างประเทศมองว่าประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางรวมความเป็นศิลปะ แล้วมันจะทำให้ดึงคนต่างชาติเข้ามาประเทศเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อผู้สะสม หรืออาจจะเป็นศิลปินด้วยซ้ำที่อยากมาร่วมงานกับศิลปินไทยอะไรเงี้ยครับ
ผมตีความว่าแบบ art toy มันเป็นของเล่นของผู้ใหญ่เนาะก็คือผู้ใหญ่มาสะสมด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็มองว่าแบบถ้าเป็น character ที่แค่ยิ้มอย่างเดียว happy หรือว่า ไปทางน่ากลัวสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเป็นอารมณ์ที่ plain หมายถึงว่าสื่อตรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้ามันมีความซับซ้อนว่าสรุปมันจะน่ารักหรือเปล่าหรือว่ามันน่ารักก็ไม่เชิงน่าเกลียดก็ไม่เชิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแบบความซับซ้อนในทางอารมณ์ซึ่งผมว่าผู้ใหญ่อะน่าจะเสพได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ของสะสมฝีมือศิลปินไทยได้รับกระแสดีนะคะในต่างแดนอย่างมากค่ะ อย่างเช่นผลงานของศิลปินรินสิรินยาค่ะ ผลงานเขาเนี่ยมีชื่อในวงการนะคะว่าโพรินค่ะ คนนี้เป็นเจ้าของ character เฟนเน่สุนัขจิ้งจอกสีพาสเทลตัวนี้แหละค่ะ ตัวแทนของความงามที่ไม่สมบูรณ์แบบ ก็นับเป็นศิลปินกลุ่มแรก ๆ ที่ได้ไปเซ็นสัญญากับบริษัทผลิตของเล่นสัญชาติจีนค่ะ และยังมีผลงานของกลุ่มศิลปิน Urban Ape Toy นะคะ หยิบกระแสรอบตัวมาสร้างสรรค์งานอาร์ตหรือว่านำมาล้อเลียนค่ะ นอกจากนี้ยังได้เห็นไอเดียใหม่ของศิลปินนะคะนำเรื่องความเชื่อมาต่อยอด เป็นอาร์ตทอยสายมูค่ะ ออกแบบให้เข้ากับยุคสมัยจนกลายเป็นของสะสมน่ารักน่ารักสามารถเข้าถึงคนทุกกลุ่มได้ง่ายขึ้นค่ะ
โดยที่เราอ่ะก็ยังคงความเป็นแบบพระพิฆเนศคงความแบบว่าสัญลักษณ์ต่างๆที่สื่อถึงความเป็นพระพิฆเนศเอาไว้อะค่ะ ให้มันครบหรือว่าให้มีแบบอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยก็ทำให้เขารู้สึกถึงแล้ว เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นจะต้องแบบปึ้งพระพิฆเนศแค่มีสัญลักษณ์หรือทำให้เขารู้สึกว่าเรามีพระพิฆเนศอยู่กับตัวก็โอเคแล้วค่ะ เรื่องของการเข้าถึงจริง ๆ ก็ง่ายขึ้น เพราะว่าหนึ่งคือ บางทีเด็กกลัว แต่ว่าพอเราทำน่ารักเด็กก็ไม่กลัว เด็กก็แบบจริง ๆ เด็กที่แบบไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินมาชี้แบบช้างช้าง มันก็ทำให้เหมือนแบบว่าเข้าถึงได้มากขึ้น หรือว่าแบบ พอมันน่ารักอะค่ะ พอแล้วด้วยรูปแบบเราทำให้แบบเข้ากับยุคสมัยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้คนเข้าถึงง่ายขึ้น ก็ทำให้ เหมือนมีการเขาเรียกอะไรขายดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตลาดอาร์ตทอยในบ้านเรากำลังเฟื่องฟูจริง ๆ ค่ะ ศิลปินหลายคนได้ร่วมงานกับต่างประเทศนะคะ อย่างกอล์ฟ พิชญะเองเนี่ยกำลังจะมีผลงานไปร่วมงานกับศิลปินอาร์ตทอยชาวญี่ปุ่นเกรฟเบรนค่ะ ที่จะมาร่วมออกแบบเจ้า Alien Star Seed ในคอลเลกชันใหม่ให้แฟน ๆ ได้ติดตามกันนะคะ ในเดือนหน้าค่ะ